เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ลูกค้าได้ชมห้องเครื่อง ก่อนทำการประมูลนะ จะได้มีความมั่นอกมั่นใจในการประมูลได้มากขึ้น ราคาคันนี้ 620,000 บาท 620,000ค่ะ รับได้เปิดได
กด้เลย
MU-X 3 cc Ultimate ค่ะ
มาเลย
รับได้เปิดมาแอร์แบ็กก็มี ABS ก็มีนะคะ ประกันชั้น 2 มาพร้อมประกันอัคคีภัยคุ้มครองให้ระยะเวลา 45 วัน
คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว
ต้องรับแล้วล่ะค่ะ
ต้องเปิดแล้วค่ะ
620,000ค่ะ
ขอคนไว
มันจะรับได้เปิดได้
้
ปี 21.21 ค่ะ รถสีขาวนะ มาจากราคารับเปิดยืนยันราคาได้เลย
มีไหม
620,000เราได้เปิดราคาได้ไม่ท่านได้เปิดรับไหม620,000 บาทค่ะ
คุณลูกค้าเบาะนุ่มมากค่ะ
มาเลยค่ะลูกค้าจอยบิดเข้ามาเป็นสัญญาณไว้ได้ส่วนหน้าลานมาชมที่ตัวรถได้นะคะ พร้อมไปตรวจสภาพ ไม่อยากปล่อยผ่านค่ะ เสียดายเสียโอกาสจริง ๆ ค่ะ
ผ่านไปแล้วจะเสียดาย
ปรับขึ้นด้วยนะ
2,000 บาท
ตามกฎกติกาเลยถ้ารับเปิดราคาได
เก็บ 2,000 ไว้เติมน้ำมันดีกว่าคุณลูกค้า
้ ใช่แล้วค่ะ รับเปิดราคาได้เลย 620,000มีท่านใดเปิดรับไหม620,000
เรียนเชิญ
บาทนั่นลานชมอยู่นะตัดสินใจรับนะคะ ก็สามารถชน wristband ขึ้นมาได้
คุณลูกค้าได้รถหรือยังคะ
รับไปไหมคะวันนี้
มีที่ว่างให้คันนี้ไหมคะ
หรือโควต้าการขนส่งของท่านใดยังไม่เต็มก็สามารถรับคันนี้ไปเพิ่มได้
ตัวขาวอวบอ้วน
รับเลยไหมคะ
620,000 บาท
มันจะราคารับไป
เรียนเชิญได
ดีไหม้คะ
กดเลย
มาเลยค่ะลูกค้า 620,000ภายในกว้างขวางนะ
มาเลยค่ะ นั่งสบายค่ะลูกค้า
รับเลยค่ะ620,000
เมื่อสักครู่ลองสัมผัสเบาะให้แล้วนั่งสบายมาก
รับเลยไหมคะ
นุ่มๆเลยค่ะ
ค่ะ620,000ค่ะ ราคานี้ไม่จะรับไป
จอวิทยุก็แบบทัชสกรีน
อ่ะมาเลยค่ะลูกค้า
ได้เลยแหละคุณลูกค้าตัว Ultimate นะ
ห้องโดยสาร3ดาวและเครื่องยนต์ได้4ดาวค่ะ
พวงมาลัย multifunction
พิจารณาควบคู่และรับไปค่ะ ลูกค้าสายืนยันราคาได้ที่ราคานี้ 620,000 นะลองชมอยู่นะตัดสินใจรับไหมแล้วไม่เปิดไปได้
มีไหมคะ เรียนเชิญได
ไปผ่านไป้เสียได้เสียโอกาสนะไม่อยากไปผ่านค่ะหรือจะเป็นอะไรดีคะจอยบิดมาก่อนได้
มีไหมคะ ราคานี้ฟังได้นะ
ใช่แล้ว62ไม่รับหรอคะ
รับไปเถอะค่ะ เสียดายจริงๆลูกค้า
620,000รับไหมคะ MU-X ค่ะ
มีไหมคะ
รับได้เปิดมานะ620,000 บาท
เปิดราคาได้
พิจารณาควบคู่แล้วรับไหมแล้วไม่เปิดไปได้ รับไหมคะลูกค้าจ๋า
620,000 เรียนเช
ขอเวิลาในการรับชมเพิ่มเติมได้
ญ มีไหม
อะไรชมจุดใดเพิ่มไหมคะหนึ่งท่านไหม
รับไปเลยลูกค้า
wristband เดี๋ยวหา wristband ก่อน
หนึ่งท่าน
หน้าลานประมูลให้ราคามาแล้วไม่ต้องได้มากกว่าเชิญค่ะ620,000 บาทราคาหน้าลานประมูลราคาแล้วมากกว่าใช้ค่ะสู้ต่อแข่งขันได้620,000 บาทล้านประมูลนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
ถ้าได้มากกว่าราคานี้กดสู้บิดสู้ราคาได้620,000 บาทล้านประมูลนับสองค่ะ
นับสอง
มีมากกว่าราคานี้ไหมถ้ามีมากกว่าเรียนเชิญได้2,000ออนไลน์มีคู่แข่งตามเข้ามาค่ะ622ราคาออนไลน์ลานประมูลขอสู้ใหม่622ราคาออนไลน์622,000ออนไลน์นับหนึ่ง
นับหนึ่งเปลี่ยน
ลานประมูล4,000ค่ะ624,000 624,000ลานประมูลนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ออนไลน์สู้ต่อต้องบิดนะ624,000ราคาลานประมูลนับสองค่ะ
นับสอง
ถ้าได้มากกว่าเรียนเชิญกดสู้ได้624,000 บาทแต่ราคาของหน้าลานประมูลสไลด์624,000 บาทนับ3ขายค่ะ
6007 ค่ะ 6007 ประมูลได้ 624,000 บาท 6007 ขอบคุณค่ะ